สวัสดีค่ะเจอกับปุ้ยตอนเย็นนะคะเจอกับปุ้ยตอนเย็นนะเออม,มันไม่ไม,ไม่ไมด้หาที่ตั้งอะไรที่มันสูงกว่านี้หน่อยนะคะตั้งบนเตี้ยเลยกับพื้นเลยนะคะโอ้หไม่รู้จะไลฟ์อะไรเลยว่าทุกคนก็เลยไปนั่งดูในแพทย์เปี่ยมโชคมานะคะว่าเอ๊ววันนี้เราจะไลฟ์อะไรดีนะก็ไปเซิร์ชหาในแพทย์เปี่ยมโชคมานะคะอะไรๆๆนะคะว่าเออหัวข้อไหนดีนะที่เราจะมาไลฟ์ให้ทุกคนฟังเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า มันมันมีแต่คำถามเดิมๆว่าโปรตีนช่วยในเรื่องอะไรน้ำตาลมันทําให้ร่างกายเป็นยังไงบ้างนะคะมันก็จะเป็นเรื่องเดิมๆทุกวันทุกวันนะคะที่แต่ส่วนมากคนจะไม่เข้าใจนะคะส่วนมากคนจะไม่เข้าใจซึ่งเมื่อก่อนปุ้ยก็ไม่เข้าใจเลยนะคะทีนี้พุ้ยก็เลยไปไปไปเซิร์ชหาใน g o o g l e ว่าอ่า นายแพทย์เปี่ยมโชคนะคะทีนี้ก็เจอคำถามเนี้ยนะคะหทุกคนตั้งแต่ปี63นะคะซึ่งบอสปุ๋ยกับบอสด้นเนาะก็ช่วงตอบปัญหากับนายแพทย์เรี่ยมโชคช่วงปี63นะคะก็เลยเฮ้ยเราเเราไปฟังแล้วเราก็จดจดมาเราไปจดจดมานะคะแล้วเราก็เอามาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะว่าเออมันมีคําถามอะไรบ้างที่ทุกคนกําลังแบบว่าเอเจอปัญหาแล้วมา ถามนายแพทย์เปี่ยมโชคนะคะซึ่งนายแพทย์เปี่ยมโชคเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการมากๆเลยนะคะอยู่กับโปรตีนเรามาเนี่ยยีกว่าปีนะคะทุกคนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นโปรตีนชงเนาะจนมาเป็นแคปซูลนะคะแล้วก็ทางผู้ใหญ่เนี่ยได้ได้ให้โอกาสนะคะบอสปุ๋ยกับบอสได้เนาะได,ได้ได้ทำเป็นแบรนด์ของของบอสเองนะคะซึ่งนายแพทย์เปี่ยมโชคเองอ่ะก็ทานโปรตีนนะทานโปรตีนนะคะทุกคนเออทานแล้วก็ออกกําลังกายนะคะซึ่ง เห็นไหมเป็นนายแพทย์ยังทานโปรตีนเลยทุกคนแล้วก็ออกมาให้ความรู้กับคนเรามากๆซึ่งการวิจัยอ่ะหมอนายแพทย์เปี่ยมโชคชอบพูดนะว่าไปดูการวิจัยเลยนะคะว่าจะไม่มีใครที่พูดถึงโปรตีนเลยนะไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกเมืองไทยนะคะก็จะพูดถึงแค่เรื่องของน้ำตาลเท่านั้นนะคะทุกคนถึงได้อุออ้้แบบอนนะ้้ะะ้้้้้้บ้้้้อ้้้้้้้้้้้้้้้้้น้่้้้้้้้้้้้้้้้้้้้้ตาลหวานนมเนยนะคะขนมปังขาว นะคะอันนี้ถ้าเลี้ยงได้ก็คือเลี้ยงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ร่างกายเราเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอปวดหัวเรื่องเกาเรื่องปวดกระดูกกระเดียยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเกิดจากน้ําตาลเท่านั้นนะ,ะทีนี้คําถามที่1นเนาะที่จากทางบ้านนะคะก็คือว่าทําไมสิวขึ้นเนี่ยทำไมสิวขึ้นเนี่ยปุ้ยก็ขึ้นเห็นปะแล้วปุ้ยก็หาตุก,กตาที่มันแตะแปะไม่ได้มันหายไปอัตโนมัติมันไม่ให้ปุ้ยแปะแล้วทุกคนสิวขึ้นเกิดจากอะไร นี่ไงนี่ไงปุ้ยทานขนุนทุกคนปุ้ยทานขนุนเห็นโพสปุ้ยไว้ที่ปุ้ยจะลงลงขนุนหนะ่ะเนี่ยแล้วปุ้ยทานขนุนแล้วสิวก็จะขึ้นบวกกับปุ้ยจะเป็นประจำเดือนเพราะว่าฮอร์โมนมันผิดปกตินะมันก็จะทําให้ร่างกายเราผิดปกติแล้วก็จะสิวขึ้นง่ายเรื่องส่นระภาวะอะไรต่างๆนะคะถ้าเนี่ย ฝุ่นก็มีปัจจัยนะฝุ่นน้ํานะคะแล้วก็ปัจจัยอันที่หนึ่งเลยก็คือของหวานนะนะคะก็คืออะไรนมบาซูก้าเอ้ยที่ปุ้กินเนาะนมบาซูก้าอ่าขนุนนะคะแล้วก็ซี่อะไรเงี้ยแบบแบซี่เนี่ยกินเหมือนเหมือนอากาศมันร้อนะกินให้มันชื่นใจไม่ได้กินแบบว่าเป็นอันนี้เลยนะดูดแกปื๊ดสองปื๊ดกับขอกลูกนะคะให้แบบ ให้มันชื่นใจอะแต่มันก็หวานแหละแต่ว่าไม่ได้กินแบบเป็นแก้วเป็นขวดอะไรเลยนะคะทุกคนอาทีนี้แล้วทีเนี้ยเมื่อกี้ก็นั่งหารูปตัวเองที่เมื่อก่อนเป็นสิวเออเมื่อก่อนเป็นสิวเพราะว่าอะไรแพ้สารสเตียรอยสิวจาก กินของหวานสิวจัดน้ําอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งที่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่น้ำปราปาเนี่ยมันเป็นน้ําประปาหมู่บ้านซึ่งเราก็แบบจนตอนหลังอะ่ะเราต้องมาใช้น้ําขวดหล้างนะแล้วมันถึงจะดีขึ้นแล้วก็ได้โปรตีนได้คอรลาเจนได้โกซีอ่าหาน้ําหยดลืมหยิบน้ําหยดมาทุกคนอเจอแหละนะเนี่ยได้ตัวนี้ช่วยนะคะได้ตัวเนี้ยช่วยสิวถึงได้หายลงเยอะมากนะคะใครที่เจอปุ้ยตอนนี้จะแบบว่า โหหนะ้าใสขึ้นเยอะจริงๆขขบพระคุณมากนะคะดีใจมากที่แบบหน้าหายสิวแล้วแล้วก็ฟ้ากะจุดด่างดำา้ากะจุดด่างดำนะคะฟ้ากะจุดด่างดำนะคะ,ะ,ดดะ,คะช่วยได้ดีมากตัวนี้จะหายเลยนะคะเอ่อส่วนข้อที่สองนะที่เจอมาจากนายแพทย์เติมโชคนะคะเอ่อไขมันพอกตับมีคนที่เป็นไขไขมันพอกตับ ถามว่าทานกาแฟเอสเพรสโี่ได้ไหมทานได้นะคะเพราะว่าไขมันพอกตับเนี่ยเกิดมาจากน้ําตาลน,นะคะกาแฟที่ใส่น้ําตาลเลยน้าตาลบนน้นําตาลแล้วก็ทานอาหารหวานเลยนะคะทานอาหารลดหวานเลยนะคะแล้วก็ก็เหมือนนมข้นนมข้นเลยเนาะนะคะนี่คือทําสาเหตุของเกิดการเกิดไขมันพอกตับเพราะฉะนั้นกาแฟเอสเพรสโี่เนี่ยไม่ได้ใส่น้ําตาลความหวานนี่คือน้ำ น้ำมันมะพร้าวทั้งนั้นน้ำมะพร้าวทั้งนั้นนะคะสะกัดมาจากน้ำมะพร้าวนะเพราะฉะนั้นทานได้นะคะกาแฟเอสเพรสโซ่ฟีทานแล้วก็ชื่นใจนะคะทานได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะเราเพราะกาแฟที่ใส่น้ำตาลเนี่ยเนี่ยคือสาเหตุของการเกิดไขมันพอกตับนะคะส่วนคำถามต่อไปนะผู้หญิงที่อายุ50นะคะซึ่งเป็นวัยหมดประจำเดือนไปแล้วแล้วกลับมาทานโปรตีนได้1ปี เออทานโปรตีนได้หนึ่งปีกลับมามีประจำเดือนถามว่าผิดปกติไหมไม่ผิดปกติค่ะเพราะว่าผู้หญิงวัยท้องผู้หญิงวัยมดประจำเดือนเนี่ยคือรังไข่เขาทำงานได้ช้าลงนะคะเขาทำงานช้าลงนะก็เลยทำให้ฮอร์โมนที่เป็นประจำเดือนเราไม่มเีเราไม่มีประจำเดือนใช่ไหมแต่พอเราได้เข้าไปกินอาหารที่แบบมีประโยชน์มากนะคะมีแล้วแล้วเราก็รับ นอนหลับพักผ่อนเพียงพอเราออกกําลังกายได้ดีเนี่ยพวกอาหารเสริมที่ดีๆอ,อาหารเสริมที่ดีที่สุดอะเข้าไปเหมือนบำรุงร่างกายพัฒนาร่างกายนะคะก็ทําให้เราอะสามารถเป็นประจําเดือนกลับมาได้สําหรับคนที่แบบวัยทองแล้วนะแต่เขาก็จะได้ก็จะเป็นแค่แบบไม่กี่เดือนหรอกอาจจะเป็นเดือน2เดือน3เดือนแค่นั้นแล้วเขาก็หายนะคะตามตามวัยตามอายุตาม กลไกของร่างกายมนุษย์แค่นั้นไม่ต้องตกใจนะถ้าประจำเดือนถ้าถ้าใครที่ทานโปรตีนไปแล้วประจำเดือนมาตอนวัยแบบวัยทองนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำเพราะร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะคะชื่นใจนะคะทุกคนแลวทีนี้อ่ะ ก็จะมีคําถามเป็นคําถามยอดฮิตเลยที่นายแพทย์่ยมชกจะเจอแบบเกือบทุกอาทิตย์เลยทําไมผู้หญิงตัวบวมก่อนเป็นประจําเดือนนะคะมันเป็นฮอร์โมนอะเอสโตรเจนเอสโตรเจนมันจะเป็นตัวอุ้มน้ําของเรานะมันปกตินะมันก็นจะกินเยอะขึ้นชอบกินหวานอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี่ยเนี่ยพุงปุ้ยเนี่ยจะเป็นประจำเดือนใช่ไหมพุงก็บวมขึ้นตัวบวมขึ้นซึ่งตัวปุ้ยก็เป็นเนี่ยแล้วปุ้ยก็อยากหวานนะคะ มันเป็นเรื่องปกติเลยแต่ถ้าถ้าแบบว่าการปรวดท้องทุกเดือนการแบบปวดล้าวปวดหลังทุกเดือนนี่เกิดจากเราว่ากินหวานเออกินหวานเลยทุกคนอย่างกินแบบว่าขนมปังขาวกินขนมปังปิ้งกินพิซซ่าเนะี่ยปุ้ยอยากกินพิซซ่ามากเลยปุ้ยหนึ่งดือจถ้าปุ้ยได้กินพิซซ่านะประจ,จําเดือนปุ้ยมานะปุ้ยจะต้องเป็นคนที่ปวดท้องปวดหลังปวดขามากๆนะคะแต่ถ้าอดได้นะถ้าหักห้ามใจได้นะเดือนนั้นปุ้ยคน เดือนนั้นอะ่ะจะไม่ปวดท้องปวดหลังปวดขานนะทุกคนสังเกตไหมคนที่ปวดท้องทุกเดือนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่ากินตามใจต,ตัวเองอะ่ะเขาห้ามกินน้ำมาน้ำมะพร้าวใช่ไหมอากินห้ามกินน้ำแตงโมใช่ไหมอากินเพราะอะไระเพราะมันหวานนะคะความหวานทําให้เราปวดท้องทุกคนนะคะง่ายๆเลยหลักง่ายๆเลยหอมแกอ่ะทีนี้คำถามต่อไปนะคะ คำถามต่อไปกินโปรตีนตัวบวมเกิดจากอะไรนะคะซึ่งทุกคนจะมีปฏิกิริยาแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะการาระบบการทํางานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะถ้าของใครตัวบวมก็คือสมมติว่า สมมุติว่านะคะเรากิน2แคปซูลนะเรากิน2แคปซูลแล้วเราตัวบวมนะมันเป็นโปรตีนเข้มขน้นใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นให้เราดื่มน้าเยอะๆหรือยังยังตัวบวมอีกยังตัวบวมอีกนะคะให้ลดลงมาเหลือ1แคปซูลเท่านั้นแล้วก็ดื่มน้ําเยอะๆนะคะและทีนี้ทานไปประมาณ1เดือนเนาะให้ถ้าให้ทาน ให้ทาน2แคปซูลได้เลยนะคะถ้าถ้าตัวไม่บวมแล้วนะถ้ากลับมาสูส่สภาวะปกตินะคะให้ทาน2แคปซูลได้นะคะทุกคนอ่าส่วนคําถามต่อไปนะเวลาทานอาหารเสริมที่เป็นน้านํามันหรือไขมันดีทําให้สิวขึ้นเกิดจากอะไรเกิดจากคือร่างกายเราปกติแล้วแล้วเราเติมอะไรที่มันเกินอะแล้วได้แล้วข้าวแกงหนูได้ล้างแล้วก็เติมน้ําใหม่ไหมลูกอ่าไปล้างแล้วก็เติมน้ําใหม่นะคะอ่าทีนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายเราปกติแล้วนะคะมีแบบว่าอะไรที่แบบว่ามัน,มนพอดีแล้วอะสมมติเราทานอาหารเสริมอยู่แล้วทานโปรตีนอยู่แล้วแล้วแบบร่างกายเราปกตินะแล้วเราไปอยาัดให,ให,ให้ให้ร่างกายมันมีตัวนั้นตัวนี้เสริมเข้ามาอีกคือมันก็เกินใช่ไหมถ้ามันเกินปุ๊บให้เราลดปริมาณนะคะด้วยความที่เราใจร้อนแล้วร่างกายเรายังไม่เคยมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะก็ลดเหลือแค่หนึ่งแคปซูลเท่านั้นบางคนแบบใจร้อนอะเขาอาจจะเขียนไว้ข้างกระปุกว่าวันละสองแคปซูลเช้าเย็นอะไรอย่างนี้นะคะซึ่ง แล้วเราอ่ะมีโปรตีนที่แบบว่ามันมันดีอยู่แล้วมันโอเคอยู่แล้วแล้วเราแบบเฮ้ยเราอยากทานอาหารเสริมตัวอื่นอะไรเงี้ยเออแล้วเรามาถมาถึงก็ปุ๊บสองแคปซูลเลยพอมันเกินปุ๊บมันก็จะดันให้เราเป็นเสริมเป็นสิวอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนนะคะให้ใจเย็นๆก็ลดลงมาแค่หนึ่งแคปซูลเท่านั้นนะคะทุกคนเมื่อเมื่อร่างกายเราปรับได้แล้วปรับสภาพกับอา,อาหารเสริมที่เรานำเข้าร่างกายไปแล้วอะ่ะก็เพิ่มเป็นสองแคปซูลได้อันนี้ก็ปกติเลยนะคะทุกคนอ่ะทีนี้ เรื่องคำถามต่อไปเนาะเวลาทานถามว่าทานโปรตีนเวลาไหนดีที่สุดอืถ้าสำหรับคนที่นอนหลับยากที่ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรในตอนบ่ายก็ในแพทย์เปี่ยมโชคแนะนำให้ทานให้ทานตอนเช้ากะเที่ยงแล้วก็ไม่เกินบ่ายสานะถ้าหลังบ่าย3แล้วถ้าใครที่นอนหลับยากแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ร่างกายไม่ค่อยได้ใช้พลังงานก็จะแบบ เหมือนพลังงานมันยังอยู่เพราะว่าการทานโปรตีนเข้าไปอะโปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนที่เข้มข้นนะทุกคนเป็นโปรตีนที่เข้มข้นที่ทําให้เรามีความตื่นตัวมีความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาถ้าใครที่นอนหลับยากมากๆไม่แนะนําให้ทานหลังบ่ายสามนะทุกคนนะคะอทีนี้คําถามต่อไป เส้นเลือดขอดที่ขานะคะอักเสบนะคะแล้วก็ปูดขึ้นมาหมอให้ทานยาละลายริ่มเลือดแต่ว่าหมอห้ามทานถั่วทุกชนิดเออหมอห้ามทานถั่วทุกชนิดทีนี้นายแพทย์เตรียมโชคบอกว่าหมอได้ห้ามทาคือถั่วเนี่ยมันเป็นโปรตีนพืชใช่ไหมแล้วเนื้อสัตว์ละ่ะเนื้อไก่เป็นโปรตีนสัตว์ใช่ไหมแต่หมอไม่ได้ห้ามหมอไม่ได้ห้ามทานเนื้อเนื้อสัตว์แต่เนื้อสัตว์ก็มีโปรตีน อาทุกคนเนื้อสัตก็มีโปรตีนแต่ทำไมหมอไม่ห้ามเพราะฉะนั้นมีวิจัยออกมานะให้เสิร์ชเข้าไปหาวิจัยเลยนะว่าทานยาละลายริ่มเลือดเนี่ยไม่เกี่ยวกับโปรตีนถั่วเพราะว่าโปรตีนเนี่ยจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหลอให้ดีขึ้นนะคะซ่อมแซมส่วนที่สึกหลอให้ร่างกายรดีขึ้นนะคะเพราะว่ามีคนที่เป็นเส้นเลือดขอดนะคะมีคนที่เป็นเส้นเลือดขอดที่ขานะคะ ก็ทานตัวนี้แล้วออกกาลังกายซึ่งดีขึ้นมากดีขึ้นมากในแพทย์เต็มโชคได้ออกมาบอกแล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นโปรตีนที่ปุ้ยนําเสนอเนี่ยไม่ได้มีอันตรายเลยทุกคนนะคะทานได้แบบทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าคนเราอ่ะก็จะกลัวไปก่อนนะว่าอันนี้เป็นอย่างนี้ทานได้ไหมร่างกายอย่างนี้ทานได้ไหมแต่ไม่กลัวน้ําตาลมากลัวแบบว่าโปรตีนพืชเฉยนะคะอ่ะทีนี้อืมทีนี้โปรตีนรั่วเออไปตรวจ ไปตัวสุขภาพเจอโปรตีนรั่วทางปัสสาวะ1-2บวกนะคะทีนี้โปรตีนรั่วเกิดจากอะไรในแพทย์เปี่ยมโชคได้บอกว่าถ้าเราทานโปรตีนแบบเยอะๆมันก็ทําให้สามารถเป็นโปรตีนรั่วจากปัสสาวะได้แต่ว่าโปรตีนรั่วเนี้ยก็อ่ะสมมุติว่าวันนี้เรากินเท่าไหร่ห้แคปซูลเนาะอ่าแล้วก็ลดลงมาเหลือ1แคปซูลก็ได้ให้มันน้อยกว่าน้ําหนักตัวเรา1เดือนนะแล้วก็ไปตรวจใหม่ว่า เป็นโปรตีนรั่วอีกไหมนะและทีนี้นอกจากที่เราจะลดโปรตีนเราลงมาแล้วนะทุกคนทีนี้เออโปรตีนรั่วนี่ก็อาจจะเกิดจากไตนะระบบการทํางานออของไตอักเสบการกองไตาการกองอะไตมันจะมีหน้าที่กองกองโปรตีนใช่ไหมถ้าตรงนั้นนะอะบกพร่องนะบกพร่องนะก็ทําให้โปรตีนรั่วได้นะคะทีนี้ การที่ทําให้โปรตีนรั่วเกิดจากไรความหวานปุ้ยมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งนะคะที่เป็นโรคโปรตีนรั่วนะคะตัวบวมมากตัวใหญ่มากตัวบวมตัวใหญ่มากนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นโปรตีนรั่วแต่ชอบทานอะไรที่แบบหวานหวานหวานเลยน้ำมันน้ำมะพร้าวนมนมสัตว์ออขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ลดนะถ้าลดแล้วคุณจะจะจะอาการดีขึ้นจากที่เป็นโรคตัวบวมอยู่นะทุกคนเออโรคโปรตีนรัวน่ะคะ่ะทีนีออ้ต่อไปนะคะคําถามต่อไปมีมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเนาะเป็นมาเลงเม็ดเลือดขาวแต่ว่าไปรักษาหายแล้วอยากกลับมากินโปรตีนอีกออยากกลับมาทานโปรตีนโ้าพีอีกทานได้ไหมในแพทย์เปยมชอบกว่าทานได้เลยทุกคนเพราะว่าโปรตีนของเราอะไม่ได้แบบ โปรตีนของเราไม่ได้เป็นตัวกรอกมะเร็งไม่ได้เป็นอาหารของมะเร็งเลยทุกคนคนที่ทีนี้นายแพทย์เปียมโชก,ก็พูดอีกว่าให้ไปเซิร์ชหาการวิจัยนายแพทย์เลยนะคะว่าสิ่งที่เกิดจากมะเร็งก็คือไขมันนะอสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ทําให้เราเป็นมะเร็งเนี่ยคือไขมันนะไม่ใช่โปรตีนนะทุกคนไม่ใช่เนื้อสัตว์คนเรา,าปิดตีเอาเองว่ากินเนื้อสัตว์เนี่ยทาให้เป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นถามว่า ในเนื้อสัตว์มันมีไขมันไหมมีใช่แต่ว่ามันไม่ได้เกิดมาจากเนื้อสัตว์แต่มันเกิดมาจากไขมันไขมันต่างๆที่เรากินเข้าไปแล้วมันเยอะนะคะแล้วพอเราเป็นมะเร็งปุ๊บกินหวานหวานคืออาหารของมะเร็งเพราะฉะนั้นถ้าเรากินหวานมากๆมะเร็งก็จะลุกลามขึ้นเยอะได้ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นโปรตีนเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะคะโปรตีนไม่เกี่ยวเลยถามมาทานได้ไหมเป็นมะเร็งแล้วทานได้ไหมทานได้ เป็นมะเร็งหา,หายแล้วทานได้ไม่ทานได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าของเราเป็นพืชเป็นโปรตีนพืชล้วนๆน,นะคะไม่ใช่ไม่ได้ใช้แบบว่าน้ำตาลเลยไม่ได้สกัดมาจากเนื้อสัตว์เลยนะคะและที่นี้เวลาที่เราเป็นเป็นมะเร็งเนี่ยนะเราทาน ไข่ขาวได้ไหมาทานได้ทานไข่ไก่เอทานอกไก่ได้ไหมทานได้เพราะว่าไม่มีไขมันนะคะใครที่เป็นมะเร็งอยู่นะแล้วอยากทานโปรตีนบูเทพีอยากทานกาแฟเอสเพรสโี่ถามว่าทานได้ไหมทานได้ทุกตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ของบูเทพีเพราะว่าอะไรไม่มีความหวานทำมาจากน้ําตาลเลยเออนะคะเป็นโปรตีนพืชล้วนๆเดี๋ยวเพิ่ลงก่อนร้อนมากร้อนมากนะคะไว้วางใจได้กับการที่ว่าเฮ้ย เป็นมะเร็งทานได้ไหมเป็นไทรอยทานได้ไหมเป็นทาราซิเมียทานได้ไหมทานได้ทุกชนิดยกเว้นโรคไตที่ต้องล้างไตนะ,ะเพราะว่าโปรตีนคืนของเรา,าเป็นโปรตีนเข้มข้นที่ต้องทานน้าเยอะๆถ้าโรคไตที่ต้องจํากัดน้ําจํากัดอาหารเพราะฉะนั้นทานไม่ได้นะคะมีลูกค้าที่ออไปผ่าตัดทาบอลลูนหัวใจเนาะเขาเรียกไม่ถูกใช่ไหมบอลลูนหัวใจเนาะทานโปรตีนยังทานโปรตีนบต้าพีของเราเลยทุกคน ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะว่าโปรตีนของเราจะทําให้ทุนสุขภาพแย่ลงมีแต่ดีขึ้นมีแต่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นปุ้ยไม่กินหรอกเออถ้าอะไรที่มันมาทําร้ายตัวเองใครจะกินใช่ไหมเออปุ้ยก็ไม่อยากปุ้ยก็คงไม่อยากเป็นหนูทดลองแค่เพื่อแบบอยากสวยอยากสวยในวันนี้แล้ววันหน้าร่างกายสุดทรงก็ไม่เอานะคะเออใครจะมากินเพราะฉะนั้นปุ้ยปุ้ยกินตัวเนี้ยปุ้ยแบบว่าโอ้โห ศึกษามาดีแล้วนะคะถึงจะมาเอาเข้าร่างกายได้นะคะไปและไปและหกโมงครึ่งแล้วขอบคุณทุกการรับชมนะสวัสดีค่ะเฮงเปังปัรวยๆกันทุกคนนะมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะบุยบุยเงียว